ถ้าจะให้แนะนำร้านทาโกยากิอร่อยๆเนี่ยขอแนะนำร้านนี้เลยค่ะ
ร้าน
Gindaco ทาโกยากิรสชาติก็คือเหมือนต้นตำรับเลยค่ะเพราะว่าเขาเป็นแฟรนไชส์มาจากญี่ปุ่นนะจากทาโกยากิเนี่ยของกินเล่นอย่างอื่นเขามีให้เลือกอีกเพียบมากินที่ร้านนี้ก็เหมือนวับได้ไปนั่งกินที่ญี่ปุ่นเลยนะอ้าวโมปะเนี่ย
รส นอก ต้องมาพิสูจน์เองเนาะ
พิกัดร้านนะคะทุกคนหาง่ายมากอยู่เส้นซุปเปอร์ไฮเวย์ที่เดียวกับโรงแรมเชียงใหม่แกรนด์วิวเลยร้านเขาเปิดทุกวันนะคะแปะเวลาไว้ให้เมนูเขามีเยอะมากแถมมีเพียวมัทฉะนำเข้าจากญี่ปุ่นด้วยทาโกยากิที่นี่เขาทำเสิร์ฟสดใหม่ร้อนๆทุกจานโอ้แม่เจ้าปลาหมึกชิ้นใหญ่มากแล้วไส้จะเยอะไปไหนปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าชอบขั้นตอนนี้ที่สุดทุกคนดูเพลินมากมีให้เลือก3แบบนะคะ4ชิ้น6ชิ้นแล้วก็10ชิ้นซอสคือฉ่ำมากไม่มีงกไม่มีจีถาดแรกเป็นรสดั้งเดิมนะคะทุกคนเป็นไงได้กินไหมถาดที่2เป็นรสเทอริยากินะคะน้องก็จะมีสาหร่ายโปะข้างบนแบบนี้ถาดไปแล้วยังไม่หยุดยั้งนะคะถาดสุดท้ายค่ะเป็นทาโกยากิรสชีสได้ยินเสียงลือเสียงเราอ้างว่าร้านนี้ดังมากๆนะคะแถวยาวสุดๆอร่อยขนาดไหนกันเชียวปิ้งสวยงามแบบนี้เลยค่ะรสชีสก็คือชีสเต็มๆเลยนะคะเพราะว่ามันยืดยืดทุกคนชิ้นใหญ่จริงไม่ได้โมนะกิน2ลูกอิ่มแล้วอะแต่ดิฉันเป็นนักสู้ค่ะยากิโซบะต่อ
ที่ ร้าน เมนู ไทย โอ ปฏิ เขา ซอส ถาด ถาด สอง ได้ยิน เสร็จ ค่ะ เนี่ย อร่อยกลมกล่อม
เด็กอ้วนถูกใจเมนูนี้ค่ะไก่คาราเกะถูกใจเด็กอ้วนอีกหนึ่งนะคะเฟรนช์ฟรายชีสกินผักนิดนึงเนาะแตงกวาดองดาชิค่ะสดชื่นร้านนี้ก็จะเป็นห้องแอร์นะคะมีประมาณ
ถูก กิน ที่
5-6 โต๊ะ
น้ำลำไยมีฟองมีโปร3แถม1
เขามีเดลิเวอรี่ด้วยนะ